สวัสดีนะครับ ทักทายกันรอบดึกนะครับ หลายคนนะครับ หลายคนรอตัวเลขนี้เยอะมากนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ รอตัวนี้เลขนี้เยอะมาก แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามนะครับ ติดตามทาง Facebook นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ซินกิเลนเลขเด็ดหวยดังนะครับ ช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม เน้นย้ำตัวเลขทุกตัวนี่ เราให้เป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับ ท่านผู้ชมสิเอาไปซื้อหยังก็บ่ได้เกี่ยวนำผมเด้อครับ เด้อนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ผมเป็นคนที่นำเสนอหาตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่ แล้วก็ฝากทางช่อง YouTube นะครับ SR Media นะครับ SR Media แล้วก็ฝากทางช่องสำรองอีกนะครับ ก็คือทาง YouTube นะครับ ซินกิเลนเลขเด็ดหวยดังเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะค้นหาเจอหรือเปล่าว่ามันเป็นช่องน้องใหม่ แต่ทางช่องใหญ่ก็คือช่อง SR Media นะครับ โลโก้สีเขียวนะครับ โลโก้สีเขียวก็ฝากติดตามด้วยทาง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันสำหรับหาแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับตัวเลขพี่ยุพานะครับ มาแล้วนะครับ ได้มาค่ำคืนนี้ ผมรีบลงมาฝากท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หลังจากที่เลขพี่เขาเข้ามาตรงๆ 2 งวดนะครับ เข้ามานะครับ สำหรับงวดนี้พี่ยุพาบอกว่า อย่าให้มันดังเด้อ อย่าให้มันดังซะ พี่ยุพา ผมก็ขอบคุณพี่ยุพาด้วยนะ ถ้าพี่ยุพาดูคลิปนี้นะครับ ที่มาร่วมแบ่งปัน พี่ยุพานี่ส่งตรงจากต่างประเทศนะครับ เลขงวดนี้นะครับ 16 พฤศจิกายนนะครับ ได้มาสดๆ ร้อนๆ นะครับ หมาดๆ นะครับ สดๆ ใหม่ๆ นะครับ 418 ฟังให้ดีนะครับ 418 เลขล่างนะครับ ต่อไป เอา เอ้ย ทำไมต้องมีเลขล่างเลขอะไรนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารางวัลที่ 1 กับเลขท้าย 2 ตัวนะครับ 09 418 09 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ สำหรับเลขคุณพี่ยุพางวดนี้นะครับ หวังว่าคงจะเข้าอีกนะครับ เน้นย้ำนะครับ เป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับเลขคุณพี่ยุพาหลายคนรอคอยนะครับ 418 และ 09 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ใครมีเลขเด็ดเลขดีเลขดัง ก็แสดงคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับ